ย่างไก่กันนะจ๊ะ แพทจะทา กะทิ ทากะทิเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันนะ เหตุผลที่ทาน้ำมันเพราะอะไร เพราะว่าเนื้อไก่เรามันจะได้ชุ่มฉ่ำดูไม่แห้งแกะ ดูน่ารับประทานน่ะ พูดง่ายๆก็คือทำให้มันสวยงาม ไม่ถ้าเราไม่ทาน้ำมันนะ เนื้อไก่เรามันจะดูแห้งๆ ไม่ชุ่ม แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนไดเอทอยู่ ก็แนะนำว่า <laughs> ไม่ต้องทาก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราทาเพื่อความสวยงามให้ดูน่ารับประทาน มันจะได้ดู น่ากิน ถ้าลดน้ำหนักอยู่หรือว่าไดเอทอยู่นะ ก็ไม่ต้องทาก็ได้ ย่างแบบนี้ไปเลย แต่ของแพทสามีแพทเขาไม่ลดน้ำหนัก <laughs> เขาบอกจัดเต็ม กินของอร่อยก็ต้องจัดเต็มอะนะ ถ้าไม่จัดไม่เต็มมันก็จะไม่ได้รสชาติ มันต้องจัดเต็มมันถึงจะได้รสชาติ เดี๋ยวเราจะย่างไก่ให้มันสุกซะหน่อย เพราะว่าไก่นี่เราต้องย่างให้มันสุกๆนะ เพราะว่าถ้าดิบแล้วมันจะไม่อันตรายจ้ะ มันจะอันตรายนะจ๊ะไก่ เราต้องกินสุก ไก่สเต๊ะเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็สวยงาม โอเค เดี๋ยวเรา ขึ้นบ้านกัน แล้วก็ ไปทำน้ำอาจาด ไปหั่นผักใส่น้ำอาจาดต้มไว้แล้ว เดี๋ยวจะหั่นผักใส่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวจะให้เคเว่นชิมให้ดูนะว่าอร่อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันไปเลย กินได้แล้วลูก
มาไว้here. รอก่อน I'll watch. Yeah.
ไก่สเต๊ะ อันนี้ผักมีเพิ่มถ้าจะเอาอีกอ่ะ อันนี้แต่กินในถ้วยนี้ก่อนนะแม่ตักไว้ให้แล้ว
อันนี้มัน big. Come on. พอแพะ แพะไม่อ้อย
เผ็ดพริกก็ดิ แม่หั่นพริกใส่ไปด้วยหนูก็อย่าไปกินพริกสิลูก
อยากกินอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้อยากกิน
อันนี้เลื่อนมานี่มันจะได้เห็นกล้อง
เอ้ย กินอยู่
แม่จัดกล้องอยู่ มันจะได้เห็นชัดๆไง
แพ้มาไม่จัดกล้องอ่ะ before มาถ่ายอ่ะ แพ้มาไม่จัดกล้อง before ถ่ายอ่ะ
<laughs> จัดแล้วมันไม่ลงตัว มันก็เลยต้องจัดอีก เข้าใจ โอเค ได้แล้ว perfect
เขาไม่ดีซี่ใจไม่จับอ่ะ
แม่ชิมมั่ง แม่ก็ยังไม่ได้ชิมเลย แม่หนึ่งไม้ แม่ต้องกินกับผักด้วยอะ
นี่เฉพาะบอก outline มัน good มากเลย
เนาะ
ตักกับแฮนด์นะ
ได้
อืม
อร่อย เผ็ดนะ
ไม่
อร่อย
เผ็ดยังไง เผ็ดยังไง
พริกกับเผ็ด
เผ็ด มันก็กินลุง
อืม
เออหนูกินไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
อืม ไม่เผ็ดก็ไม่เผ็ด
เออกินไม่เผ็ดมันเผ็ด
เก็บของ
ไป กินไรซ์อย่างนี้ป่ะ
ได้
มันจะฮอตมากเลย พกกับไรซ์เนี่ย
แม่ชอบกินน้ำจิ้มเยอะ
ทำไมอ่ะ
ๆ
ทำไมอ่ะ
อร่อย
ไม่ใช่เอา big one ต้องทำอันนี้หรอ อันนี้มัน small
เดี๋ยวแม่ค่อยล้างจานทีเดียวดีกว่า
Mom
รอของพ่อเจี๊ยบด้วย
เนี่ยทำไมกินทำอันนี้ไม่ได้อ่ะ
หนูก็ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยหนูก็ได้
อืม
ไม่ยากอะไรอ่ะ มันไม่ถนัดก็ตัก น้ำจิ้มใส่ถ้วยเรา
อืม
ชอบ กิน
Tastes like peanut butter.
Yes ก็ peanut sauce ไง
Ah.
อืม
Well, it's good. I love peanut butter.
อืม
I don't like jelly. Mom, why I use another?
อืม ชอบกินผักก็เยอะ
ผักอันนี้อร่อย
อืม
ใส่หน้า ก็ใส่อะไรน้ำอ่ะ
ใช่ น้ำส้ม
That's it?
อืม หิวน้ำ
น้ำคนอยู่ไหนอ่ะ
น้ำไป
น้ำคนอยู่เรื่องคนหนู อืม โอ้ เพื่ออันหนึ่งตรงนั้น
นะแม่กินไปไม้หนึ่งแล้วงั้นให้พ่อเจี๊ยบกิน ไม้ที่สองแม่
พ่อเจี๊ยบกิน how much อะ
หืม
ใส่หนูวางตรงนี้ได้ไหมรู้ how much
อันนี้ไม้ที่สอง
อ่ะเดี๋ยว กิน how much ได้อะ
หืม
กิน how much ได้อะ
ก็เหลือกี่ไม้หนูไปห้าไม้อะ เดี๋ยว
ป้าเจี๊ยบไม่อ้อย ไม่อ้อยป้าเจี๊ยบ
เจี๊ยบห้า หนูเอาหกไม้ค่ะเจี๊ยบหก หนูก็หก เหลือสามไม้
หรือหกก็
หก หรือคนละเจ็ดไม้เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ เหลือแม่ไม้หนึ่งโอเคป่ะ
ไม่กินสามไม่น้องกินสามอันเหรอ หืม
แม่กิน กี่อันสามอันเออแม่กินสามอัน
Only?
แม่สามอัน อร่อยมาก แซ่บมากน้ำจิ้มสุดยอดเลยน้ำจิ้ม จิ้ม peanut sauce
Just some peanut butter. Peanut sauce or peanut butter?
Peanut sauce
มีเหรอ
แม่ make เอง
ลอง
แม่ต้องกินผักอ่ะชอบกินผัก เอาไหมช้อนแบบนี้ไหม
Yeah, sure. ตักได้ละ
ตักเอา
Too small.
ไก่เนื้อนิ่มมาก หัวขาดก้มลงอ่ะ
นั่นเหรอ
โอเคละ หัวขาด ตั้งกล้องหัวขาด
มากับตั้งกล้องอย่างนี้
เดี๋ยวมันไม่เห็นอาหารไง
แค่เปลี่ยนไม่ออก
มันต้องเห็นอาหารด้วย
โอเคถ้าเกิดมาเห็นหนู
เห็นก็เห็นหนู
อืม
ทำไมจะไม่เห็นนะ เห็นได้หัวหัวมันขาดไปหน่อยเดียวเอง
อืม
ได้ยินเสียง จัดจานก่อน จานข้าวเนี่ย
หืม
ลืมจัดที่ให้จานนี้ดีกว่า
ไม่จะไม่มีอันนั้น from อะไรอะ
For like appetizer.
Mark got that for free from the restaurant?
อืม
Mm.
เป็นไงที่รัก
อร่อย อร่อยมาก
Super good.
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์
กล่องใหญ่มาก
ซื้อมาให้สองแผงอ่ะสวยลองดูว่าแบบไหน
อะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม
นี่ไงมาม่าที่เคยเห็นที่นู่นไง ไปซื้อจากไหนมา
ซื้อจาก Costco
มาม่าเฝอเหรอ
7 เหรียญ
ฮะ
7 เหรียญ
มาม่าเฝอ Costco ก็มีเหรอ
Costco มีไอ้สีน้ำตาลนะมี แต่นั้นสีนั้นซื้อมาจากมีคง
เออจำได้เคยเห็น
อันนั้น5 เหรียญ9 5 เหรียญ99อันนั้น7 เหรียญ99จาก Costco
อืม
กินก่อนแล้วจะเอาผักให้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
หืม
หมดเก็บไว้กินพรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็ได้
มันแค่สองอัน
เหลือสองอันก็เอาไว้ไปโรงเรียนก็ได้
หน้าของแม่อ่อน
ฮะ
หน้าของแม่อ่อน
แม่จะเอาช้อน แม่เอาช้อนไปตักให้
Okay.
เดี๋ยวจะได้ล้างจานทีเดียว กินทีเดียวล้างทีเดียวเลยต้องล้างหลายรอบเหลือง
หืม
ไก่กระเทะเนี่ยเหลือง
อืม
เปื้อน อันนี้ peanut sauce จะ แช่ตู้เย็นแช่แข็งแหละ
No, I need more. I need more.
เอาอีกเหรอ เอาซอสอีกเหรอ ไปไหนอะฝาไปไหน
Yeah.
นะ
มันจะหมดแล้ว
นะเอาอีกเอา มันจะ ปิด
Ooh, that's a lot. Okay. Thank you.
หยดอีก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน หมด
หืม
หมด มันจะได้เห็นหน้าหมดทุกอย่าง
ยังไม่หมด
เดี๋ยว เป็นไร
ร้านก็ทำที่นั่งเนี่ย
อืม วางแล้ว
ใหญ่นะ
อ้อยเสียบใหญ่นี่
หืม
อ้อยเสียบใหญ่กว่านี้ กินผักเก่งเหมือนกันเลย
อร่อยตรงผักนี่ อร่อยตรงผัก
ไม่ใช่ แล้วยังบอกไม่มีชูรส
ไม่เท่าไหร่นะ
799
อืมตกพันบาทเหรอ
นี่599รสเดียวกันปะ ที่กินอยู่
Mom, กินไอศครีม after this อะ
ได้
อันนี้ของทำในอเมริกานะ
ฮะ เอาไม้ใส่ถุงเนี่ยหักแล้วใส่ถุงมันจะได้ไม่ทิ่มแล้วแม่หักเอง
อยากหัก What?
อีนะ หมดเรียบร้อย
หมดแล้ว
โอเค ไปดีกว่า บ๊ายบาย